สวัสดีครับผม ผมต่อนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึง พี สี่ ครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่น play station นะครับ แล้วกำลังจะเอา พี ห้า เนี่ย แล้วทุกวันนี้นะครับ ราคา resale เนี่ยแม่งแพง สามหมื่น บวกอะ ถ้าดวงดีๆก็เจอประมาณ สองหมื่นเก้าพัน สองหมื่นแปดพัน ประมาณนี้ครับ เป็นรุ่นที่ใส่แผ่น ซี ดี ได้ แล้วมันก็ราคาแพงครับ เกิน เกินพอดีอ่ะ จะเอากำไรกันก็กำไรแม่งเกินชิบหายเลย สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่น PlayStation นะครับ มีอีกหนึ่งตัวเลือกคือ พี สี่ ตัวนี้ ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นเกมมาประมาณ ห้า ปีนะ ห้าหก ปีได้อะ แล้วก็มาซื้อ ps4pro ครับ ซื้อพอดีรุ่นที่ พี ห้า ออกมาพอดีเลย แล้วก็ลองเอามาเล่นดูเดือนนึง ปรากฏว่ามันผมว่ามันคุ้มนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเกม PlayStation เนี่ย แล้วจะเอา พี ห้า แล้วบังเอิญว่า พี ห้า เนี่ยแม่งแพงเกิน หนึ่งตัวเลือกครับ คือ พี สี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ น่าจะเป็น Xbox มั้ง Xbox S นะครับ Series S กับ Series X แต่ Series X เนี่ยมันก็ราคาเกือบจะเป็น พี ห้า เลยครับ ผมเจอน่าจะ สองหมื่น สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นแปด มั้ง แต่มันก็ถูกกว่า พี ห้า อยู่ดีเนี่ย แต่มีหนึ่งตัวเลือกคือ Xbox Series S ครับ ประมาณ หมื่นสี่ หมื่นห้า เขาบอกว่ามันเล่นเกมได้หลายแบบนะ ในกลุ่ม Xbox ครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยเล่นหรอก ก่อนที่จะมาเจอ Xbox เนี่ย ผมไปเจอ พี สี่ ก่อน ก็เลยเอา ps4pro มาครับ แล้วก็เรื่องของเรื่องเนี่ย อยากเล่นพวก จี ที เอ พวกเกมของ อ่า Resident Evil ครับ ผีชีวะ หลายๆ ภาคที่ทำลงใน PlayStation นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะมีถึงภาค ภาคเจ็ดหรือภาคแปดมั้งลงใน พี สี่ ครับ ตอนนี้ผมก็เปิดเครื่องไว้อยู่ จะดูว่าเกมใหม่ของเดือนกันยาเนี่ย มีเกมอะไรบ้าง แต่บังเอิญว่าเขายังไม่ได้เปลี่ยนเกมครับ <laughs> ยังเป็นเกมเก่าอยู่ ก็ต้องรอต่อไปไม่รู้ว่าวันไหนจะเปลี่ยนก็ไม่รู้ เลยเถิดละ เอามาเข้าเรื่อง พี สี่ เหมือนเดิมดีกว่า ที่ผมทำคลิปเนี่ยครับทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่า ผมจะบอกว่า พี เอส สี่ เนี่ยมันยังน่าเล่นอยู่ครับสำหรับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันยังคุ้มอยู่นะเกมแม่งโคตรเยอะเลยครับ เอาเรียกว่าได้เรียกว่าง่ายๆนะ คือความจำเครื่องเนี่ยไม่พอครับหนึ่งเทเนี่ย ไม่พอกับเกม ที่ทำลงในเครื่อง พี เอส สี่ เนี่ย ไม่พอแน่ ต้องใส่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู external external เนี่ยไออย่างเงี้ย ผมก็ลืมชื่อไปแล้ว แต่อันนี้ไม่น่าจะใช้ได้นะไม่รู้ว่ามันจะเร็วพอหรือเปล่า อันนี้ของโตชิบ้า นี่ครับใช้ไอตัวเสริมเนี่ย ใช้เป็นแบบฮาร์ดดิสก์แยกอะ เสริมเข้าไปอีกสองเทเลไบต์ครับ สองเทเลไบต์นี่ก็ผมว่าไม่พอหรอก เพราะว่าเกมมันเยอะจริงๆ คุ้มครับเชื่อผม ps4pro เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ ถ้าใครกำลังซื้อไม่พอซื้อ พี เอส ห้า แล้วยังไม่เคยเล่นเกมของ พี เอส สี่ นะ ผมบอกเลยว่า พี เอส สี่ เนี่ย คุ้มสุด ซื้อ พี เอส สี่ มาครับมือสอง ps4pro นะมือสองมันจะอยู่ที่ราคาประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วแต่สภาพเครื่องเลยครับ คือเรียกได้ว่าเนี่ยเอา พี เอส สี่ มาเล่นรอ เล่นรอ พี เอส ห้า ให้ราคามันปกติได้เลย เล่นรอไปเรื่อยครับไม่ต้องรีบเชื่อผม ตัวใหม่ๆเนี่ยทำออกมาส่วนมากจะมีปัญหาครับ อะไรที่เป็นเจนแรกอะ ปัญหาแม่งเยอะ แล้ว รู้สึกว่ามันจะมีรุ่นที่สองมั้ง พี เอส ห้า ตัวปรับปรุงอะแต่มันก็เรียกได้ว่า ไม่น่าปรับปรุงครับ ไปลด ฮีทซิงค์ที่ระบายความร้อนเนี่ยลดลง แล้วก็ไปลดจำนวนใบพัดของพัดลมเนี่ยลดลง ทำให้การระบายความร้อนเนี่ย ลดลงตามไปด้วย แล้วก็เท่าที่ผมดูข้อมูลมานะครับ การระบายความร้อนของมันเนี่ยทำได้น้อยลงทำให้อุณหภูมิเครื่องเนี่ยสูงขึ้นมาประมาณห้าองศา แล้วเท่าที่ผมรู้มานะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ถ้ามันเหมือนคอมพิวเตอร์นะ พวกการ์ดจอพวกชิปประมวลผลเนี่ย ยิ่งระระบายความร้อนได้มากเท่าไหร่นะครับ ประสิทธิภาพมันจะมากเท่านั้น แต่นี่เสือกไปเอา heatsink ออก ไปลดใบพัดพัดลม ทำให้เครื่องร้อนขึ้น แต่เสือกขายราคาเดิมครับ ผมก็ไม่เข้าใจครับเหมือนกัน มา เดี๋ยวผมพาไปดูเกมของ พี เอส สี่ ครับ ซึ่งแม่งโคตรเยอะเลย เดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะแป๊บหนึ่ง อ่า นี่ครับ ps4pro ของผมครับ บอกเลยครับ ถ้าใครไม่เคยเล่นเกม PlayStation เนี่ย ถ้ายังไม่เคยเล่นเกมของ พี เอส สี่ นะครับ คุ้มแน่นอน ซื้อมาเล่นเนี่ย คุ้ม คุ้มสุดๆ แต่ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ เกมแม่งแพงชิบหายเลย อย่างที่ผมบอกไปครับ Resident Evil หลายภาคเลยครับ เอามารีรีเมคใหม่ก็มี ที่ผมเคยเล่นนะ ผมเล่นมานี่ภาคสี่เคยเล่น เล่นในคอมภาคสี่นะห้านี่ก็ในคอม แล้วก็หยุดอยู่แค่ห้าเนี่ยครับ อ่า แล้วก็ภาคสามนี่ก็ในคอมครับ แต่เป็นภาคเก่า เป็นแบบ เป็นแบบ เรียก เรียกว่าไงได้อะพูดว่าไงดี ไอเกมที่ยังไม่ได้รีเมคครับ เกมภาคสามแรกๆอะไอที่เป็นแบบเดินแล้วฉากกระตุก แล้วก็เปลี่ยนฉากอะนั่นแหละครับ ภาคสาม ภาคสามตัวแรกแล้วกัน อันนี้มันรีเมคมาเนี่ยครับ ที่เคยเล่นมาก็สี่กับห้า สามแค่นี้แล้วก็หยุดยาวแล้วครับ ไม่มีเครื่องเล่นแล้ว คอมก็แรงไม่พอ ตอนนี้ผมได้แผ่นภาคหกมาแล้ว ภาคเจ็ดยังไม่มี อันนี้เล่นใน Nintendo ครับ ไอ้สองภาคเนี้ย ภาคสองกับ Resident Revolution อะไรเนี่ยครับ เนี่ยครับ เกมเยอะ อันนี้เฉพาะของ Resident ครับ อันนี้เขาจัด จัดอันดับมั้ง ยี่สิบห้า ปีของ Resident เดี๋ยวไปดูอันอื่นมั่งอ่ะแม่งไม่กลับวะอ่าเนี่ยครับ ตามที่บอก เกมแน่นครับ ถ้ามีตังค์ซื้อก็ เล่นไม่หวัดไม่ไหวอ่ะ บอกเลย อันนี้ผมไม่ได้ต่อลำโพงนะ มันเลยไม่มีเสียง อันนี้เป็น Pre-order เลยครับ ยังไม่ปล่อยขาย ยังเป็น Pre-order อยู่เลย เกมใหม่ ลงใน Play สี่ กับ Play ห้า นี่ครับ นี่ก็เป็นเวอร์ชั่นของ Play สี่ กับ Play ห้า เหมือนกัน น่าจะใช่นะ เพราะว่ามีคำว่า Play สี่ อยู่อะน่าเป็นเกมของ Play สี่ เนี่ย เนี่ย Play สี่ และ Play ห้า แอน สองเวอร์ชั่น เราเป็น Play สี่ เราก็เอาของ Play สี่ มาเล่น เดี๋ยวผมต่อลำโพงดีกว่า ฮะ เรียบร้อยครับ ต่อลำโพงแล้ว
You walk with shadows. Your struggles. Your doubts. Glory awaits you, Eivor. But
เกมอะไรก็ไม่รู้ครับ ชื่อยาวๆ ดูเกมอื่นบ้าง อันนี้ในเกมเดียวกันมั้งเนี่ย ภาคหนึ่งกับภาคสองเหรอ เยอะครับ ผมบอกเลยว่าเยอะ เกมอะ อันนี้ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตังค์ผมไม่พอครับ ตังค์มีสองร้อยกว่าบาทเอง เนี่ย มีอยู่สองร้อยสิบบาท หมดดากเลยครับ เดือนนี้ เกมแน่นครับ นี่เกมเนี่ยยากชิบหายเลยนะ โคตรยากครับไอเกมเนี้ย นินจาอะไรของมันก็ไม่รู้ ไอเกมนี่ผมลองเล่นใน Nintendo นะ เคยเล่นใน Nintendo อยู่ไอเกมไอยักษ์ตาเดียวเนี่ย ใน พี เอส สี่ จะเป็นไงไม่รู้ มีตัวอย่างเกมไหมเนี่ย ไม่มีตัวอย่างอีก เวรกรรม ไม่มีกูก็ไม่ดู เนี่ยครับแน่น Avenger อเวนเจอร์อะไรวะเนี่ย
I've replayed that day in my head a thousand times. The Avengers take the fall despite saving the day. We failed him.
โทนี่หน้าไม่เหมือนโทนี่เลยอะ
I believe that we are dangerous.
There's still a bad guy out there who wants to hurt the world.
You're already a hero. The only one left to convince is yourself.
We can stop him.
Yeah, now we're talking.
All units, find the girl.
People believe in the Avengers. Your differences are your greatest superpower. No matter how bad things get, you always come together.
เกมนี้น่าจะออกมานานแล้วนะ เหมือนจะเคยเห็น
Aren't you gonna say anything?
What?
Avengers Assemble.
เอามาเพิ่ม เอามาเพิ่มใน พี ห้า ลองดู Galaxy ดิ มีตัวอย่างมั้ยเนี่ย ปะโถ มีเป็นรูป ยังเป็น pre-order อยู่เลยครับ ลงใน พี สี่ กับ พี ห้า บอกแล้ว พี สี่ ยังคุ้มอยู่ครับ ยังมีเกมใหม่ทำอยู่ เดี๋ยวให้ดูอันไหน pre-order มั่ง นี่ก็ pre-order เกมอะไรก็ไม่รู้ นี่ก็ pre-order ครับ พี สี่ และ พี ห้า The Witcher สามร้อยกว่าบาท น่าจัดนะเนี่ย ตังค์ไม่พอ มีสองร้อยกว่าบาทเอง The Witcher นี่ผมก็มีใน Nintendo นะ The Witcher แต่ภาพก็ตามสภาพครับ เกมพกพา ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อันนี้มีตัวอย่างเกมไหมเนี่ย น่าซื้อจะสามร้อยกว่าบาทเองปะโถ คลิปก็ไม่มี ล่างไม่มีไหมเนี่ย เหมือนกันเลย ไอหมูนี่มันเกมอะไรเนี่ยหัวหมูเนี่ย แรลลี่เก้านี่มีคลิปไหมเนี่ย อ้าวมีคลิป เล่นได้ไหมเนี่ย โอ้โหมันเป็นเพลงว่ะ พอเลยเดี๋ยวลิขสิทธิ์มา ผมบอกแล้วว่าเยอะครับเกมอ่ะ อันนี้ก็ pre-order เนี่ยเกมใหม่ เดี๋ยวดูดิ มีวิดีโอให้ดูป่ะ อ้าวมีวิดีโอนี่ว่า เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเกมกันครับ เกมอะไรน่ารักจัง
I know your kind. You sense the power that flows through this land. Yet you do not fully understand it.
ภาพจะออกแนวแนวการ์ตูนนะ
Driven by the belief that you can help these troubled spirits. But you cannot hide your weakness from me. You have no power here, Kena.
นี่มันเกมแนวไหนวะเนี่ย เป็น Open World หรือเปล่า เอาละครับ แค่นี้พอดีกว่า พอหอมปากหอมคอ คลิปยาวแล้ว นี่ครับเกม อันนี้ก็ลดราคา น่าเล่นอยู่ ใน Nintendo ก็มีเนี่ย เกมเนี่ย ผมบอกเลยว่าคุ้มครับ ที่เล่นมาเดือนนึงเนี่ย แจ๋วเลยแหละ เป็นเกมที่สนุกครับ ps4pro ซื้อตอนนี้ยังคุ้มอยู่ เอามาเล่นแก้ขัดดอนได้ครับ รอ พี เอส ห้า มันกลับมาราคาปกติก่อน เอาให้ พี เอส ห้า มันหาซื้อง่ายๆอ่ะ เกมใหม่เพียบครับ Pre-order พี เอส สี่ Far Cry หกนี่ก็มี พี เอส สี่ ยัง Pre-order อยู่ นี่เกมใหม่ Pre-order ครับก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ คุ้มแน่นอนครับ พี เอส สี่ อย่าลืมนะครับหาตัวโปรมาเล่น เพราะภาพมันชัด